สวัสดีเพื่อนๆชาวโคตรสำลีทุกท่านครับวันนี้ผมก็มีลวดนะครับจากยี่ห้อ vandyvape นะครับเป็นลวด FusedClapton นะครับแบบสำเร็จรูปนะครับไม่ใช่แบบ เราปั่นมือขึ้นมาเองนะครับลวดตัวนี้เขาก็จะ ปั่นมาจากทางโรงงานแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลวดตัวนี้เนี่ยก็จะมีสเปคหลากหลายนะครับแต่ตัวนี้ผมก็หยิบมาแค่ลวดสเปคนะครับเป็นลวด Ni แปดสิบ นะครับก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะรู้ว่ายี่ห้อ vandyvape เนี่ยเขาทำ ลวดแบบไหนมาบ้างเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้นะว่ามีสเปคไหนบ้างในคลิปนี้อืมเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะครับแต่ส่วนมากนะครับลวดสเปคที่พวกเราใช้ทุกวันนี้ในการ vape เนี่ยก็ลวดชนิดนะครับ Ni แปดสิบ ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะมา test ลวดตัวนี้ให้ดูนะว่าลวดสำเร็จโรงงานเนี่ยมันจะรสชาติกลิ่นควันอะไรเป็นยังไงบ้างมันจะดีหรือเปล่านะเพราะว่า ผมก็ยังไม่ได้ test เหมือนกันนะครับ ในหยิบมาก็จริงๆมันจะมีตัวซีลนะครับเป็นเหมือนพลาสติกใสๆนะครับติดติดหมดเลยตรงนี้แต่ผมแกะออกมาดูแบบ ลักษณะลวดแล้วก็ออกมาพันเล่นนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ได้ test กับน้ำยาจริงๆนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับเราก็มาดูข้างหน้ากันก่อนนะข้างหน้าเขาก็จะ บอกสเปครายละเอียดไว้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูดีๆนะครับเวลาเราจะหยิบใช้ลวดตัวนี้เราก็มาดูก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราจะซื้อด้วยอ่ะเวลาเราจะซื้ออย่างแรกเลยเราก็มาดูก่อนนะครับก็ ขนาดความยาวของลวดนะครับจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสิบฟุตนะครับค่าโอห์มต่อหนึ่งฟุตนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ โอห์มนะครับต่อมานะครับขนาดลวดนะครับลวด ยี่สิบหก จี เอ คูณสองนี่ก็คือว่า เป็นลวดที่มันอยู่ข้างในนี้นะครับ ลวดที่มันอยู่ข้างในนี้ มันจะมีสองเส้นเล็กๆอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองแกะให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ บวกกับ ลวดสามสิบห้า จี เอ นะครับก็คือลวดที่มัน พันอยู่รอบนอกของลวดตัวเนี้ยเพื่อคลายความสงสัยนะเดี๋ยวผมลอง ตัดไอ้ตรงนี้ออกมาให้ดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าผมลองแกะออกมาแล้วนะครับลวดเนี่ยค่อนข้างที่จะปั่นมาแน่นพอสมควรนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ นะครับไอ้ลวดเส้นนี้เป็นสเปค สามสิบห้า จี เอ นะครับแล้วก็สองเส้นตรงเนี้ย เนี่ยสองเส้นเนี้ยมันจะเป็น ยี่สิบหก จี เอ นะครับนะ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยหรือว่ามันคืออะไรก็ลองแกะมาให้ดูนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับเว็บไซต์ของเขาก็จะเขียน ดับเบิลยู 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 ดอท vandyvape นะครับ ดอท คอม เข้าไปดูได้นะครับลวดนี้ก็ จะผลิตที่ประเทศจีนนะครับเบอร์ติดต่อนี่ก็เราก็ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะโทรยังไงเหมือนกันครับ เราก็ใครสงสัยอะไรก็อยากรู้ว่าลวดเขามีอะไรมีของอะไรก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะแล้วก็ ตัวรูปแบรนด์ของเขาแล้วก็เขียนชื่อ vandyvape Full Steam Ahead นะครับ ก็เป็นชื่อของเขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ชื่อลวดนะครับ ชื่อรุ่นของเขาที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเขียนว่า FusedClapton Y นะก็คือลวด FusedClapton Ni แปดสิบ นะครับ แล้วก็มาดูรอบๆนะตรงนี้เขาก็จะทำเป็นที่ล็อก ลวดมาให้เรานะครับ อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดลวดตัวนี้มา test กับ อะตอมดูนะว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองพัน test กับ ตัวเครื่องดูนะว่า ใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะพันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปตัดขาเท่ากันก่อนนะมันจะได้ดูสวยงามกว่านี้เวลาใส่จะได้ง่ายนะครับ อ่าครับเพื่อนๆก็ตัดขาออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูรายละเอียดของตัวลวดนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะพันมาแน่นแล้วก็สวยงามเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ไม่แพ้ลวดปั่นมือเลยนะผมว่านะ แต่มันจะแพ้เรื่องกลิ่นเรื่องรสชาติหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลอง test ดูทีนะครับนะ ผมก็จะลวดตัวนี้นะครับ test กับ Atom Dead Rabbit วี ทู นะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ลวดกันดูนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวยดูดีนะครับลวดเขานี้ค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกันนะปั่นมาแน่นอยู่นะแบบเวลาเราดัดลวดยืดลวดอะไรเงี้ยมันก็ ลวดดูไม่แบบว่ายังไงอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ มันไม่หลุดออกไม่ไม่ออกห่างดูดิมันยัง ถ้าเพื่อนสังเกตดีมันก็ยังจะชิดกันอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม ไอตัวลวดเส้นนอกที่เป็นสามสิบห้าครับ มันยังจะชิดกันอยู่ในเวลาเรายืดลวดถ้าปั่นมาไม่แน่นพอมันจะห่างออกนะครับ มันก็จะทำให้ลวดไม่ลั่นหรือว่า โอมแกว่งหรือว่าหลายๆอย่างมีปัญหาเยอะนะครับ ถ้าลวดไม่แน่นพอนะครับต่อมาเราก็จะมาเบิร์นลวดกันดูนะครับ อ่าเบิร์นลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าโอห์ม อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ คอยคู่นะครับ แบบคอยคู่ พันสี่ รอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่สำลีดูนะครับ ใส่สำลีเรียบร้อย แล้วก็มาหยดน้ำยาดูนะครับ ตัวลวดนี่ค่อนข้างที่จะลั่นอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย อื้อหือ เอาเรื่อง อื้อหือ เอาเรื่องว่ะเพื่อน ใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะว่ากลิ่นและรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> อื้อหือ เอาเรื่องอยู่นะ กลิ่นชัด ควันตูมนะครับ แบบ อื้อหือ มาเต็มอะ แต่เรื่องอายุการใช้งาน ผมก็การันตีไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับน้ำยาเพื่อนๆที่ใช้นะว่าน้ำยามันจะกัดลวดเยอะไหมนะ มันจะเป็นตะกอนเยอะหรือเปล่า นี่ขึ้นอยู่กับน้ำยา ที่เพื่อนๆใช้แล้วก็การดูแลรักษานะครับว่า เพื่อนจะดูแลดีไหมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ อายุการใช้งานลวดนะครับ อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ การใช้ของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะ เดี๋ยวสรุปให้ดูว่าคอยคู่เขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หืม ผมจะสรุปคอยคู่ให้ฟังนะครับ กลิ่นชัดนะครับ ควันตูม รีดความหวานของน้ำยาได้ดีนะครับ มา combo กับ Atom Dead Rabbit วี ทู แล้วเนี่ย กลิ่นเนี่ยมาเต็มนิโคตินเนี่ยได้ ความเย็นนี่แบบ รีดมาได้เต็มเลย น้ำยาที่ผมใช้ก็เป็น เฮบูบอยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือซึ่งเป็นน้ำยาที่เย็นอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่ารีดความเย็นออกมาได้ดีนะครับ ความเย็นไม่ได้ drop นะครับ บาง ลวดบางอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ แต่ ผมมาเอาลวดตัวนี้เนี่ย vandyvape เนี่ยมา combo กับ Atom Dead Rabbit นะครับ วี ทู ทำกลิ่นออกมาได้ดี ความหวานความฉ่ำของน้ำยาเรื่องควันทำออกมาได้ดีนะ ไม่แพ้ ลวดที่เขาเอามาปั่นมืออย่างพวกเช่นลวดทวิตเมดหรือว่าคิดนี่นะครับอ่า ตัวคอยคู่นะครับก็ เท่านี้พอนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง test คอยเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นอะตอมวาร์นาโนตัวนี้นะครับ ตัวอะตอมวาร์นาโนนะผมก็ใส่ลวดกับสำลีไว้แล้วนะครับ ซึ่งไม่ให้เสียเวลาเยอะนะครับ ก็หยดน้ำยาไปเลย อือหือก็ลั่นอยู่นะคอยเดี่ยว นะ ฟังเสียงดิ อือหือลวดนี้เขาปั่นมาดีนะ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันเลยนะครับ เพื่อนลองฟังเสียงดูดิ เนี่ยน้ำยา ถือว่าเดินดีนะครับ แล้วก็ ความร้อนของ ลวดเนี่ยถือว่าค่อนข้างกระจายความร้อนได้ดีนะครับ ทำให้น้ำยามันเดินดีแล้วเกิดอาการลั่นแล้วก็ลวดปั่นมันแน่นนะครับ อ่า เปรียบเทียบคอยคู่กับคอยเดี่ยวนะครับคอยคู่แน่นอนนะครับว่ากลิ่นหลายๆอย่างมันก็จะชัดกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครชอบคอยเดี่ยวนะครับมันก็จะ ไม่หวานไม่ฉ่ำเท่าคอยคู่แต่ก็พอใช้คอยเดี่ยวนะมันก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะไม่ได้แพ้คอยคู่เลยนะคอยคู่ก็ เหมือนทวินเหมือนว่าเราใส่ลวดสองตัวเข้าไปแล้วควันอะไรมันก็เยอะอยู่แล้วนะแต่พอมาใช้คอยเดี่ยวเนี่ย คุณภาพหลายๆอย่างมันก็ ถือว่าโอเคนะครับลวดตัวนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ ลองหากันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเทสให้ดูคร่าวๆหรือว่าประมาณนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ แม่แจ่มเลยลวดตัวนี้ ถือว่าประหยัดเราก็มานั่งพันเองได้นะ ไม่เสียเวลา เป็นลวดสำเร็จที่คุณภาพโอเคนะครับ ผิดพลาดประการไหนนะครับสำหรับวันนี้รีวิวนะครับ ก็ขอบคุณนะเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะ ผมก็จะถ้าว่างก็จะมาตอบถ้ามีเรื่องด่วนอะไร ผมก็จะแปะลิงก์โคตรสำลีไว้ข้างล่างก็ลอง ทักเข้าไปถามกันดูนะครับ ถ้าใครอยากถามเรื่องลวดตัวนี้นะครับ ก็ลองทักเข้าไปถามได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ